เวียดนามมีเมืองที่ประชากรแตะหลักสิบล้านคนถึงสองเมือง หรือเรียกได้ว่าเป็นเมืองใหญ่ที่มีคนอยู่เยอะมากๆพอๆกับกรุงเทพถึงสองเมือง ยังไม่พอยังมีเมืองแยกย่อยออกอีกมากมาย สามสิบสาม เมืองมีประชากรตั้งแต่ หนึ่งแสน จนถึงหนึ่งล้านคน แล้วก็อีกยิบย่อยอีกมากมายอีกที่มีประชากรตั้งแต่ หนึ่งหมื่น จนถึง หนึ่งแสน คน เรื่องนี้เองนะครับถูกยกมาในมุมมองของชาวเวียดนามเอามาพูดถึงนะครับว่าเวียดนามนั้นกำลังเจริญกว่าไทย ยืนยันว่าเมืองรองหลายๆแห่งนั้นเจริญกว่าไทยแล้ว ซึ่งความเห็นเรื่องนี้นะครับชาวเวียดนามด้วยกันเองก็มองมุมต่างกันนะครับ บางคนก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องของการที่มีประชากรเยอะนะครับ พอมีประชากรเยอะกระจายแยกย่อยออกไปในหลายๆเมือง ภาคธุรกิจเอง ภาคของประชาชนธรรมดาทั่วๆไปเอง มันก็มีการต่อยอดความคึกคักทางเศรษฐกิจ ก็เลยดูเหมือนจะมีมากกว่าเท่านั้น แต่อีกมุมที่น่าคิดก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ในแต่ละเมืองถึงแม้ว่าจะมีผู้คนเยอะแยะมากมายอยู่เต็มไปหมด แต่มันก็เทียบไม่ได้กับโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ในเมืองเล็กๆของไทย ที่มีประชากรน้อยกว่าซะด้วยซ้ำ ดูความเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ อย่างในความเห็นถัดมานะครับ ก็บอกว่า อย่างไรก็ตามถ้าหากพูดถึงโครงสร้างพื้นฐาน มันก็เหมือนเป็นการรอวันเวลาที่มาถึงเท่านั้น เวียดนามน่ะมีเมืองใหญ่เยอะแยะอยู่มากมายเต็มไปหมด และก็มีเมืองใหญ่ที่เทียบเท่ากับกรุงเทพมหานครได้ถึงสองแห่ง ที่หมายถึงที่เห็นได้ชัดในตอนนี้ก็คือในแง่ของจำนวนประชากรแล้ว พอมีคนอยู่เยอะการพัฒนามันก็จะตามมาเอง มันคล้ายๆกับในอินโดนีเซียที่ทำไมอินโดนีเซียถึงสามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหญ่โตได้มากมาย ขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่มันจะตามมาด้วยโครงสร้างพื้นฐาน เพราะภาครัฐเองก็มีเม็ดเงินมหาศาลในการที่จะสร้างสิ่งต่างๆได้มากกว่าด้วยนั่นเอง ขณะที่ความเป็นต่อมาครับก็บอกว่าเมืองรองของเวียดนามเจริญกว่าไทยเยอะแล้ว การค้าการขายก็ดูคึกคักมากกว่า ถ้าหากเทียบกับเมืองรองในระดับที่มีการพัฒนาระดับใกล้ๆกัน คุณจะเห็นได้เลยว่าบรรยากาศเมืองรองของไทย มันดูค่อนข้างจะเงียบเหงามากกว่า โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าคุณน่าจะเปรียบเทียบผิดไปหรือเปล่า เมืองรองของไทยเนี่ยก็มีประชากรหลักล้านคนนะ ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างจากเมืองที่มีประชากรหลักล้านในเวียดนามเลย ไม่ว่าจะเป็นไฮฟองหรือว่าดานัง ว่าไปที่ไทยเองก็มีเมืองที่เป็นระดับสเกลนี้อยู่หลายเมืองอยู่นะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ออกจากกรุงเทพมาแล้วก็เดินทางไปถึงพัทยา พื้นที่ในแถบเมืองแห่งนั้นน่าจะมีประชากรเกินหลักล้านคนแน่ๆ จำนวนรถยนต์และก็ผู้คนที่อยู่บนท้องถนนนั้นเยอะมากๆเลย และนอกจากนั้นพวกเขาก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอย่างมากมายมหาศาลด้วย ฉะนั้นถ้าหากเทียบกับเมืองรอง ผมกลับคิดว่าเมืองรองของไทยยังพัฒนามากกว่าอยู่ดีนะ แต่ถ้าว่าคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่า เมืองรองแบบนั้นของไทยมีสักกี่แห่งกันเชียวที่มีประชากรหลักล้านคนหรือแตะสองล้าน อย่างไฮฟองนี่เกินสองล้านไปแล้ว แต่ในเวียดนามยังมีเมืองแบบนี้อีกตั้ง สี่ห้า เมืองเลยนะ ไหนจะบางเมืองที่มีการเดินทางเข้าออกเยอะๆด้วย นั่นน่าจะมีประชากรเยอะกว่าที่บันทึกเอาไว้เสียอีก เพราะฉะนั้นแล้วเมืองรองของไทยมีเพียงไม่กี่แห่งที่มีประชากรหลักล้านคน แต่เวียดนามนั้นมีหลายแห่งมากเลย นอกจากนั้นแล้วถ้าคุณดูไปที่ เมืองรองอย่างนครโฮจิมินห์ที่มีประชากรแตะหลักสิบล้านคน นั่นก็แปลว่าสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นเมืองรอง ถ้าแยกย่อยออกมาเทียบกับเมืองรองของไทย เวียดนามนี่ถือว่ามีมากกว่าอีกเป็นสิบสิบเมืองเลยทีเดียว เพราะจะเห็นได้ว่าไม่มีเมืองรองเมืองไหนของไทยที่จะมีประชากรตั้งแต่ แปด ล้านถึง เก้า ล้านถึง สิบ ล้านคนอะไรแบบนั้น แต่เวียดนามนั้นมีเมืองใหญ่ที่เป็นในลักษณะนี้ถึง สอง เมือง และเราไม่นับรวมฮานอย ก็จะเห็นได้ว่า นครโฮจิมินห์นั้นแทบจะแตกออกเป็นเมืองย่อยๆ ซึ่งพอไปเทียบกับเมืองรองของไทยก็เท่ากับว่า เวียดนามนั้นมีเมืองที่เป็นได้แบบเมืองรองอย่างที่คนพูดมาของไทยนั้นเป็นสิบสิบเมืองได้เลยทีเดียว ขณะที่คอมเมนต์ที่มองต่างกันนะครับ ก็บอกว่าคุณเปรียบเทียบอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกไปซะทั้งหมดนะ อันที่จริงเมืองรองของไทยที่ผมหมายถึงก็คือเมืองแยกย่อยต่างๆมากมาย อาจจะเป็นเมืองเล็กๆน้อยๆซะด้วยซ้ำ ทีนี้ผมไม่พูดถึงเมืองรองแล้วกัน เมืองรองในความหมายของคุณน่าจะหมายถึงเมืองที่เล็กกว่าเมืองหลวงใช่หรือไม่ โอเค จากที่ผมเห็นมาอาจจะไม่มีเมืองไหนที่เล็กกว่ากรุงเทพแล้วก็ใหญ่ได้เทียบเท่านครโฮจิมินห์นะ มีแต่กรุงเทพเท่านั้นที่จะเทียบได้ในแง่ของจำนวนประชากรที่เยอะ แต่ถ้าคุณไปดูที่เมืองที่เป็นเมืองเล็กๆ หรือที่เป็น city แบบธรรมดาทั่วๆไปเป็นเมืองเล็กๆเลย คุณจะเห็นได้ว่าความสะดวกสบายในชีวิตของผู้คนในเมืองเล็กๆของไทยนั้นยังทำได้ดีกว่าในเวียดนามอยู่นะ ผมมีข้อสังเกตว่าเมืองขนาดเล็กของไทยยังมีถนนที่ตัดผ่าน บางทีก็อาจจะเป็นถนนเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาค ซึ่งนั่นน่ะทำให้การเดินทางของผู้คนดีกว่าในเวียดนามมาก ซึ่งในเวียดนามเมืองเล็กขนาดเท่าๆกันเอาแค่ประชากรสัก สองสาม แสนคนแบบเนี้ย เมืองเล็กบางแห่งในเวียดนามยังไม่ได้มีห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่โตได้เทียบกับเมืองเล็กของไทยได้เลย อันที่จริงมันต้องดูส่วนอื่นๆเป็นส่วนประกอบนะ หลายๆเมืองในเวียดนามถนนก็ไม่ได้ดีเท่าไทย ตึกรามบ้านช่องไหนจะรายได้ต่อหัวของผู้คนก็ยังเทียบกับไทยไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องดูในหลายๆปัจจัย ขณะที่บางความเห็นนะครับก็บอกว่า มันเป็นความเข้าใจผิดจากการที่มองว่านครโฮจิมินห์นั้นเป็นเมืองรองที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ใหญ่โต ใช่ ถ้าจะหมายถึงว่าไม่มีเมืองไหนเทียบกับนครโฮจิมินห์ได้ ถ้าเป็นเมืองอื่นๆของไทยยกเว้นกรุงเทพนะ แบบนั้นก็ใช่อยู่ แต่ทีนี้ถ้าเอาไปเทียบกับเมืองอื่นๆนอกจากนั้นแล้ว ผมกลับคิดว่าเมืองของเวียดนามทำได้ดีในเรื่องของการพัฒนาในแนวตั้ง เหตุผลก็เพราะว่าพื้นที่ราบมันน้อยกว่าในไทยด้วย คุณลองดูพื้นที่เขตพื้นที่ของแต่ละเมืองดูสิ บางเมืองพื้นที่น่ะน้อยกว่าในต่างจังหวัดของไทยซะอีก แล้วคุณจะเห็นได้เลยว่าพอประชากรมันหนาแน่นเข้า มันก็เลยมีความจำเป็นที่ในเขตเมืองก็ต้องพัฒนาในแนวตั้ง สิ่งที่เห็นก็คือมันก็ส่งผลให้ตึกสูงนั้นมีมากกว่า แต่ผมก็สังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะว่าในไทยถ้าเป็นในพื้นที่ต่างจังหวัดจะไม่ค่อยมีตึกสูงเลย มันน่าจะเกิดความนิยมจากการที่พวกเขาต้องการพัฒนาพื้นที่ในแนวราบมากกว่าที่จะทำเป็นแนวตั้ง เขาไม่ได้เข้ามาตอบกลับครับก็บอกว่า ในไทยนั้นมีพื้นที่ให้สร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆในแนวราบอีกมากมาย พวกเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้พื้นที่ให้คุ้มค่ามากที่สุด ยกเว้นแต่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร หรือในเมืองใหญ่เท่านั้น แต่ถ้าเป็นเมืองอื่นๆ พวกเขามีพื้นที่มากมายมหาศาลเลย ที่จะขยายตัวเมืองออกไป โดยที่ไม่ต้องมีข้อจำกัด พื้นที่ราบนั้นมีเยอะ บางพื้นที่แทบจะไม่เจอกับภูเขาเลย พวกเขาสามารถขยายเมืองออกไปได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของพื้นที่ หรือต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะไรแบบนั้น แต่ในอีกมุมนึงก็เกิดจากวิถีชีวิตของคนเวียดนามด้วย ที่ไม่ค่อยกระจายกันออกไป และพื้นที่ราบก็อาจจะไม่ได้มีเทียบเท่าเมืองไทย มันก็เลยส่งผลให้ผู้คนจับกลุ่มกันอยู่กันเป็นตัวเมือง แล้วก็เลยก่อให้เกิดเป็นเมืองแยกย่อยมากมาย มันก็เลยเกิดเป็นสังคมเมืองที่มากกว่า แต่ผมสังเกตหลังจากเดินทางไปที่เมืองไทย ในไทยนั้นมีสังคมที่เป็นแยกย่อยออกไป เป็นชุมชนเล็กๆแยกย่อยมากมายอยู่เต็มไปหมดเลย มันไม่ใช่ว่าพวกเขาจะกระจุกตัวเป็นตัวเมืองกันไปซะทั้งหมด ผมเคยเห็นชุมชนที่มีประชากรแค่หลักร้อยอยู่หลายแห่งมากๆ แต่นั่นจะเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆเลย ถ้าอยู่ใกล้เมืองใหญ่แล้วมีชุมชนแค่อยู่กันแค่หลักร้อยคนอะไรแบบนั้น สำหรับเวียดนามนะนะ ยกเว้นเสียแต่ว่าจะอยู่พื้นที่ที่อยู่ห่างไกลและลึกออกไปจริงๆ นั่นก็จะพอเจอได้อยู่บ้างสำหรับเวียดนาม แต่เมืองไทยนั้นเรียกว่าเจอได้เป็นปกติเลยสำหรับชุมชนที่มีประชากรแค่หลักร้อยคน แล้วมีกระจายกันอยู่ทั่วประเทศอยู่เยอะมากๆด้วย มันก็เลยส่งผลให้ในไทยไม่ค่อยจับกลุ่มการเป็นสังคมเมืองมากนัก ชุมชนค่อนข้างจะกระจายแยกย่อยออกไปนั่นคือสิ่งที่ผมเจอ ขณะที่บางความเห็นนะครับ ก็ให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมานะว่า เมืองของเวียดนามไม่ได้เจริญมากกว่าหรอก ที่เจริญมากกว่าก็มีแต่นครโฮจิมินห์เท่านั้น ที่เจริญได้มากกว่าชลบุรี เจริญได้มากกว่าเชียงใหม่ผมค่อนข้างคุ้นเคยกับเมืองไทย ผมตอบได้อย่างตรงไปตรงมาเลยว่า ที่เจริญกว่านั้นมีเพียงนครโฮจิมินห์ แต่เมืองอื่นๆดูเจริญกว่าก็แค่สภาพแวดล้อมที่จำเป็นที่จะต้องสร้างในแนวตั้ง มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่ามีตึกสามชั้นสี่ชั้น อยู่เต็มมากมายตัวเมืองเต็มไปหมดเลย คือพอไปเทียบกับเมืองไทย พวกเขาไม่ค่อยสร้างสิ่งปลูกสร้างที่มันมีความสูงตั้งแต่สี่ชั้นกันมากนักในพื้นที่เมืองเล็กๆ หรือเป็นพื้นที่ในเมืองของต่างจังหวัดอะไรแบบนั้นแต่ขณะเดียวกันผมก็สังเกตนะว่าบางเมืองนะมีแต่ตึกแค่ สองสาม ชั้นซะด้วยซ้ำ แต่ตัวเมืองนั้นมีถนนสี่เลนอยู่ในตัวเมือง หรือบางเมืองนั้นแทบจะมีตึกแค่สองชั้น มันมันมันเรียกว่าตึกไม่ได้ซะด้วยซ้ำนะ มันเป็นอาคารสองชั้นอยู่แค่นั้น แต่คุณรู้ไหมว่า ตัวเมืองของพวกเขาในถนนแปดเลนเลยนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงเมืองไหนนะครับ น่าจะเป็นเมืองทางผ่านอะไรแบบนี้หรือเปล่า คือชาวเวียดนามคนนี้นะครับก็ไปสังเกตนะครับว่า ตึกน่ะอาคารใช้คำว่าอาคารแล้วกันนะฮะเขาก็เล่าว่าอาคารน่ะ มันเป็นสองชั้นหรือสามชั้นก็แค่นั้นนะครับ อันนี้คือเมืองของไทยที่เขาผ่านไปผ่านมาแล้วก็เจอ แล้วก็ให้ความเห็นนะครับว่าแต่ถนนน่ะแปดเลนเลย แล้วก็ใหญ่โตมากๆ มีไฟส่องสว่างกันแบบแทบจะตลอดเวลาในช่วงเวลากลางคืนนะครับ อืมที่พูดถึงมานี้น่าจะทำให้นึกถึงเมืองทางผ่านนะครับ เวลาเราเดินทางผ่านเส้นทางต่างๆอะไรประมาณนั้น แล้วเราก็เห็นนะครับว่า ตัวอาคารก็จะเป็นสองชั้นสามชั้นประมาณนั้นแค่นั้นมันไม่มีเกินแบบห้าชั้นขึ้นไปอะไรแบบนั้นแน่นอนนะฮะ เขาก็ให้ความเห็นนะครับสิ่งที่แตกต่างก็คือโครงสร้างพื้นฐานนั่นเองโครงสร้างพื้นฐานที่ภาครัฐมีการลงทุนให้มันแตกต่างจากในเวียดนามทีนี้คุณกลับมาดูที่ในเวียดนามเมืองต่างๆต่อให้มีสเกลประชากรเท่าๆกันก็จะมีการสร้างตึกตั้งแต่ สาม สี่ ชั้น ห้า ชั้น หก ชั้นมากกว่าคุณก็จะเห็นตึกที่มีความสูงและจำนวนชั้นได้มากกว่าแต่ขณะเดียวกันถ้าคุณสังเกตไปที่โครงสร้างพื้นฐานคุณจะพบว่าตึกห้าชั้นหกชั้นบางแห่งนั้น อยู่ในถนนที่เป็นสองเลนซะด้วยซ้ำเป็นถนนสองเลนเล็กๆซะด้วยซ้ำ คือสิ่งที่เป็นของสาธารณะมันไม่ได้ใหญ่โตหรือมีการลงทุนที่ดีเทียบเท่ากับของเมืองไทยเลยนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงสิ่งปลูกสร้างที่มาจากภาคเอกชนที่มีการลงทุนสูงๆนะ คุณจะเห็นได้เลยว่าภาคเอกชนของไทยโดยเฉพาะถ้าเป็นเมืองเล็กๆลงมาแต่ถ้าเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวคุณจะเห็นสิ่งปลูกสร้างที่มันมีการลงทุนด้วยเม็ดเงินที่มหาศาลมากกว่ามันไม่ใช่แค่ทำความสูงอย่างเดียวแต่มันเป็นการขยายออกไปในวงกว้างตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่โตมากๆในตัวเมือง ห้างสรรพสินค้าอาจจะมีความสูงแค่สองชั้นสามชั้นแค่นั้นในพื้นที่ต่างจังหวัดของไทยแต่ถ้าว่ามันกินพื้นที่ไปไกลมากๆและบางทีอาคารจอดรถที่สูงมากๆของไทยนี่เห็นเป็นปกติเลยทีเดียวแล้วก็ใหญ่โตมากๆด้วยแต่ผมสังเกตว่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆในไทยจะใหญ่ในเชิงพื้นที่มากกว่าที่จะโตในแนวตั้ง ขณะที่ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่า ดูเจริญกว่าในด้านของสิ่งปลูกสร้างที่เป็นตึกสูงๆซะมากกว่าและมันก็จบแค่ตรงนั้นแต่ถ้าดูที่โครงสร้างพื้นฐานคุณจะเห็นได้เลยว่าเวียดนามยังเป็นรองไทยอีกไกลอยู่นะสำหรับผมเวียดนามยังต้องใช้เวลาอีกสักยี่สิบปีมันถึงจะเป็นเหมือนไทยได้ ขณะที่คอมเมนต์อีกบางมุมนะครับก็บอกว่าเอาจริงเมืองรองๆของไทยถ้าเรียกว่าเป็นเมืองต่างจังหวัดอันนี้ผมขอใช้ภาษาที่คนไทยเข้าใจเลยแล้วกันนะฮะ ถ้าเอาเป็นเมืองต่างจังหวัดเทียบกันนะครับเขาก็ให้ความเห็นว่า เมืองต่างจังหวัดไม่ค่อยแตกต่างกันหรอกแตกต่างแค่สิ่งปลูกสร้างที่พัฒนาไปคนละแบบเท่านั้น แต่ที่มันต่างก็คือนครโฮจิมินห์ในแบบที่แบบว่าไม่มีเมืองรองเมืองไหนของไทยที่จะเทียบเคียงในเรื่องของขนาดได้ดังนั้นก็เลยต้องเป็นที่ถูกพูดถึงและก็ยอมรับกันว่าเมืองรองหรือว่าที่ไม่ใช่เมืองหลวงอย่างนครโฮจิมินห์เนี่ยสามารถไปเทียบเคียงกับกรุงเทพได้เลยและไทยไม่มีเมืองไหนที่เป็นแบบนี้ได้อีกเป็นเมืองลำดับสองที่ใหญ่ได้เทียบกับนครโฮจิมินห์ ทุกวันนี้ผมยังนึกไม่ออกเลยว่ามีเมืองไหนนอกจากกรุงเทพไหมที่เป็นได้แบบนั้นขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าอันที่จริงเรื่องนี้คุณต้องไปดูที่จำนวนประชากรด้วย แต่ผมเชื่อว่าถ้าประชากรของไทยมีเท่าๆเวียดนามตั้งแต่เก้าสิบจนแตะร้อยล้านเนี่ย ผมเชื่อว่าพวกเขามีกรุงเทพแห่งที่สองแบบไม่ต้องสงสัยแน่นอนมีได้อย่างแน่นอนและมีได้ด้วยแต่ปัญหาก็คือประชากรมันห่างกันตั้งสามสิบล้านดังนั้นการจะเกิดเมืองที่เป็นเหมือนกรุงเทพแห่งที่สองและมีประชากรเท่าๆกันแบบที่มันเกิดกับฮานอยและนครโฮจิมินห์ได้เนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้มันต้องหายไปประมาณเมืองนึงเป็นอย่างน้อยอยู่แล้วดังนั้นมันก็สมเหตุสมผลนะแต่ถ้าคุณลองคิดเอาแบบจินตนาการดูเนี่ย คุณก็จะเห็นได้เลยว่า เวียดนามเป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือฮานอยและก็นครโฮจิมินห์คือต้องสองเมืองนี้รวมกันนะถึงจะมีการพัฒนาเทียบเคียงกับกรุงเทพณตอนนี้ได้ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของการพัฒนาในตัวเมืองต้องเอาทั้งสองเมืองรวมกัน แม้ว่าจะมีประชากรที่เยอะกว่าแต่การพัฒนามันก็แค่เพิ่งจะไปถึงระดับกรุงเทพเท่านั้น แต่คุณลองจินตนาการดูว่าถ้าไทยมีประชากรเยอะเท่าเวียดนามและพวกเขามีกรุงเทพถึงสองแห่ง นั่นก็แปลว่าพวกเขาเหนือไปมากกว่านั้นเพราะว่าฮานอยกับนครโฮจิมินห์น่ะ เมืองใดเมืองหนึ่งยังเอาไปเทียบกับกรุงเทพไม่ได้แต่ถ้าไทยมีประชากรที่เยอะมีกรุงเทพสองแห่งนั่นก็แปลว่าพวกเขาไปไกลมากกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นแล้วการจะไปบอกให้เพื่อนบ้านมีเมืองใหญ่ให้ได้ทั้งสองแห่งแบบที่เวียดนามเป็นเนี่ยคุณก็ต้องไปดูที่ประชากรของพวกเขาด้วยนะว่ามันสามารถทำได้หรือไม่ซึ่งดูจากไทยแล้วเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนดังนั้นถ้าจะไปเปรียบเทียบเรื่องของความเป็นเมืองใหญ่แล้วแล้วก็คุณไปเปรียบเทียบกับอินโดนีเซียเถอะ ไปเปรียบเทียบกับฟิลิปปินส์ก็ได้นะ ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่านอกจากนั้นแล้วมันเป็นการเติบโตวิถีของตัวเมืองที่แตกต่างเป็นเพราะเวียดนามนั้นแบ่งออกเป็นสองเมืองที่มีการพัฒนามากๆทั้งสองแห่งตั้งแต่แรกฟิลิปปินส์เองก็ไม่ได้เป็นได้ขนาดนั้น อินโดนีเซียเองก็ไม่ได้มีสองเมืองที่ทัดเทียมกันได้เป๊ะๆอะไรขนาดนั้นดังนั้นแล้วมันเป็นเรื่องของการเติบโตของตัวเมืองที่แตกต่างกันด้วย แต่คอมเมนต์หนึ่งนะครับก็พูดได้อย่างน่าสนใจนะครับว่า แม้ว่าไทยจะมีเพียงกรุงเทพที่ใหญ่โตมากๆมีประชากรเยอะมากๆและเมืองอื่นๆก็ดูเล็กกว่าเวียดนามแทบทั้งหมดเลยหรืออาจจะมีบางเมืองที่เทียบเคียงกับเมืองรองๆในเวียดนามได้ แต่คุณไปสังเกตได้นะว่าเมืองปริมณฑลเมืองรอบๆกรุงเทพเมืองบางแห่งมีรถไฟฟ้าในการเดินทางด้วย ซึ่งทีนี้คุณต้องไปดูว่ามันมีเมืองไหนที่อยู่รอบๆหรือว่ารอบขอบของเมืองใหญ่เนี่ยแล้วมีรถไฟฟ้าในการเดินทาง คุณจะเห็นว่ามันแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเอาแค่เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเมืองที่อยู่รอบๆของเมืองใหญ่ของไทยเนี่ยมีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าได้นั่นคือสิ่งที่เหนือกว่าแล้วในแง่ของการพัฒนาที่น่าคิดไปมากกว่านั้นก็คือพวกเขามีประชากรน้อยกว่าซะด้วยซ้ำพวกเขามีประชากรน้อยกว่าเมืองของเวียดนามแต่มีรถไฟฟ้านะมีรถไฟฟ้าเชื่อมโยงดังนั้นการเดินทางและคุณภาพชีวิตในการเดินทางของผู้คนมันดีกว่ามาขับมอเตอร์ไซค์ติดแหงกอยู่บนท้องถนนแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับพูดได้อย่างน่าสนใจว่าสิ่งที่หลายๆคอมเมนต์พูดถึงกันน่ะมันเป็นการเปรียบเทียบทางวัตถุสิ่งของเท่านั้นในความหมายก็คือประเทศไหนมีประชากรเยอะมีเศรษฐกิจขนาดที่ใหญ่กว่านั่นก็แปลว่าพวกเขาก็มีเม็ดเงินมากกว่าในการพัฒนาตัวเมืองแล้วแบบนี้อินเดียโครงสร้างพื้นฐานในเมืองใหญ่ๆนี่ก็จะไม่ยอดเยี่ยมไปเลยเหรอแต่ถึงกระนั้นมันต้องไปดูที่คุณภาพชีวิตของผู้คนในตัวเมืองด้วยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ในเมืองใหญ่ของเวียดนามไม่มีตรงไหนเอาไปเปรียบเทียบกับเมืองใหญ่ของไทยได้เลยคือพอไปเจาะลงที่คุณภาพชีวิตของผู้คนทุกวันนี้ในเมืองใหญ่ของเวียดนามเมืองใหญ่ก็จริงนะตึกสูงก็จริงนะแต่คนยังขับมอเตอร์ไซค์กันอยู่เลย คุณดูที่นครโฮจิมินห์เป็นตัวอย่างก็ได้ บางทีนะผมแหงนมองเห็นตึกสูง โอ้โห มันสูงเฉียดฟ้ามากเลย แล้วก็เป็นโซนของตึกสูงมันหรูหรา สภาพถนนนี่ดีเฉพาะในโซนนั้นนะนะ แต่ผมก็สังเกตอยู่ว่าการเดินทางของผู้คนยังเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์เก่าๆ นับร้อยคันที่ผ่านไปผ่านมาอยู่เต็มไปหมดอยู่เลย แต่คุณไปดูที่กรุงเทพสิ การเห็นทิวทัศน์ของตัวเมือง รวมไปถึงการเดินทางผ่านเส้นทางต่างๆ เพื่อสำรวจในตัวเมือง พวกเขาสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าได้หมดแล้ว นั่นเป็นความรู้สึกที่เป็นคุณภาพชีวิตที่ต่างกันมากเลย แต่ถ้าผมมีเงินสักพันล้านนะ ผมก็คงได้ใช้ชีวิตอยู่บนตึกสูงๆ ความหรูหราอะไรแบบนั้นอยู่ตลอด แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนทั่วไป พอเอาความเป็นคนทั่วไปไปเทียบกับคนทั่วไปในกรุงเทพ ผมรู้สึกว่ามันต่างกันมาก เมืองที่ดีก็คือทำให้คนทั่วๆไปเข้าถึงความสะดวกสบายได้มากกว่า ดังนั้นเรื่องนี้กรุงเทพทำได้ดีกว่า และรอบๆปริมณฑลของกรุงเทพก็ทำได้ดีกว่าด้วยเช่นกัน โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าจากตัวอย่างที่คุณยกมามันใช่เลย แล้วก็เห็นภาพมากๆ ผมนะขับผ่านตึกสูง แต่ผมขับมอเตอร์ไซค์อยู่นะ แต่ผมจำได้เลยว่าตอนไปที่กรุงเทพแล้วผมเห็นวิวตึกสูงๆเนี่ย ผมเดินทางด้วยรถไฟฟ้าอยู่ นั่นคือสิ่งที่มันต่างกัน สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์ผมสามารถกดติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปได้ครับสำหรับวันนี้